วันนี้นุ่มพาคุณผู้ชมมารู้จักกับธุรกิจที่เติบโตมาจากโรงพิมพ์ตึกแถวค่ะ ปัจจุบันเขาพัฒนามาผลิตกล่องบรรจุภัณฑ์เพื่อผู้ค้ารายย่อย ที่มีเงินทุนแค่หลักร้อยก็สามารถมีกล่องบรรจุภัณฑ์มีสติกเกอร์แบรนด์ของคุณเองได้ ทั้งหมดที่พูดมานี้อยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ กว่าจะมาเป็น BEEBOX เนี่ยเริ่มขึ้นมาจากอะไรเอ่ย
ค่ะก็จริงๆนะคะ BEEBOX มาจากกิจการในครอบครัว ก็เป็นเป็นบริษัทที่เติบโตมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่มาแล้วค่ะ แล้วบีก็คลุกคลีอยู่ในโรงพิมพ์มาตั้งแต่เด็กๆ ก็ตอนแรกก็เป็นโรงพิมพ์ตึกแถวทั่วไป แต่พอบีเห็นว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่เริ่มอายุเยอะขึ้นบีก็เลยอยากจะมาช่วยกิจการที่บ้านค่ะ
อืม อืม พอมาเป็นธุรกิจในเจนของเราแล้วอะค่ะ
ค่ะ
มีการปรับ target ลูกค้าหรือว่าเพิ่มบริการอะไรไปบ้างเอ่ย
จะเน้นเป็นพ่อค้าแม่ค้า SME ของคนรุ่นใหม่ค่ะแล้วก็ไฟแรงที่อยากจะมีกิจการของตัวเองค่ะที่อยากจะสนับสนุนพ่อค้าแม่ค้า SME มากกว่าก็คือให้มาที่เราแล้วก็มาปรึกษาเราเพราะว่าจริงๆเนี่ย BEEBOX เนี่ยเริ่มได้ตั้งแต่หลักหนึ่งชิ้นจนถึงหลักล้านชิ้นได้เลยแล้วก็บรรจุภัณฑ์ทุกอย่างมีใบรับรองหมดทั้งไทยและต่างประเทศสินค้าเป็น food grade แล้วก็หมึกที่ผลิตนะคะเป็นหมึก
อืม
soy ink ด้วยเด็กจับได้เวลาลูกค้าเอาสินค้าเราไปใส่อาหารเนี่ยต้องปลอดภัยจริงๆเพราะว่าถ้าบีคิดถึงแบบตัวเขาตัวเราถ้าเรานำสินค้าอะไรที่มันไม่ดีไปใช้ให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ อืม อือฮึ วิธีการทำบรรจุภัณฑ์ต่างๆเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
พอลูกค้ามาใช่ไหมคะเราก็จะเริ่มละเริ่ม create แล้วว่าอย่างเช่นลูกค้ายังไม่มีโลโก้เลยบีก็จะคุยโลโก้ก่อนว่าลูกค้าคะโลโก้ต้องการสีประมาณไหนต้องการมีรายละเอียดแบบไหนบ้างเวลาลูกค้าสั่งงานตัวอย่างกับเราอะค่ะข้อดีคือเราจะ print proof สีให้ลูกค้าก่อนหนึ่งชิ้นและ mock up จริงให้ลูกค้าก่อนเพื่อที่ลูกค้าจะได้เห็นเลยว่า sizing มันตรงกับความต้องการของลูกค้าไหมแล้วก็สีที่พิมพ์เนี่ยมันตรงตรงไหมพอตรงเนี่ยเราก็จะทำแม่พิมพ์เราจะทำแม่พิมพ์เราจะส่งไปที่โรงงานใหญ่ของเราละเราจะทำแม่พิมพ์เสร็จแล้วก็พิมพ์งานจริงให้ลูกค้าเลยอันนี้จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจว่าสินค้าที่ได้จาก BEEBOX เนี่ยตรงกับความต้องการของลูกค้าเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้า SME ที่เขาเนี่ยยังไม่มีเงินทุนพอเขายังไม่มีเงินทุนเนี่ยเขาสั่งกับเราได้แค่ที่หนึ่งแพ็คแล้วตัวนี้ลูกค้าดีว่าสั่งกับเราเสร็จก็สามารถสั่งสติกเกอร์กับเราไปแปะสินค้าได้เริ่มตั้งแต่เพียงหนึ่งแผ่นขึ้นไปตัวนี้ก็เลยจะเหมาะว่าเอ๊ะทำไมมาที่ BEEBOX มาแค่หลักหลักร้อยบาทก็ได้สินค้าไปขายแล้วจบเลย มองเรื่องความซื่อสัตย์เป็นหลัก แล้วก็ความตรงต่อเวลา แล้วก็สินค้าที่มีปัญหาเนี่ยเราต้องรับผิดชอบ เราต้องรับเคลม เพราะว่าสิ่งที่บีทำเนี่ยเราจะปลูกฝังทีมงานของเราเลยว่า เวลาตอบลูกค้าต้องตอบอย่างตรงไปตรงมา จริงๆบียังไม่ค่อยแข่งราคากับกับคนอื่นสักสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบีคิดว่าถ้าการแข่งราคา วันหนึ่งคุณก็ต้องตายด้วยราคาบีแข่งคุณภาพมากกว่าในราคาที่สมเหตุสมผล มีสินมีลูกค้าที่ที่รายหนึ่งนะบี happy มากเลยเขาสั่งกับบีตั้งแต่ หนึ่งร้อย ชิ้นตอนเนี้ยเขาสั่งพันชิ้นหมื่นชิ้น แล้วตอนนี้เขาเพิ่มเป็นไปแสนชิ้นเหมือนกับเราช่วยเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อนคู่ค้ากับลูกค้ามากกว่า อันนี้คือ happy มาก
เหมือนเราเติบโตไปกับเขา
ใช่เราเติบโตไปด้วยกัน
การแข่งขันด้วยคุณภาพไม่ได้แข่งขันด้วยราคาเป็นสิ่งที่ทำให้คุณบีสามารถสานต่อธุรกิจของครอบครัวให้เติบโตขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วกลับมาพบกับสนามข่าวธุรกิจได้ใหม่วันศุกร์หน้า สวัสดีค่ะ